โอ้ น้ำฉ่ำๆกันเลยครับพี่น้อง นี่ น้ำปลาแดกโอ้ยคักกะไร นะมื้อนี้มาตำ แซ่บๆนัวๆกันเลยครับเปรี้ยวหวานจังหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะนี่ใส่ผักบุ้งลงไปมื้อนี้ตำหยังนี่ผมสิใส่นี่ครับนี่ กินกับบัวแดงนี่ บัวแดงเนาะกับผักบุ้ง บุ้งแก้วสดๆนี่ เดี๋ยวยั่วกันต่อก่อนบัดนี้ยั่วต่อยั่วต่อนะครับ อ้าว ใส่เส้นลงไปเส้นบักหุ่ง บักหุ่งหยังก็แขกดำว่าซั่นว่า แขกขาวมีบ่ อ่า โอ้ พริกประมาณสิบห้าสิบหกหน่วยล่ะพี่น้อง เขียเทศเป็นป้าเลยเขียเทศ โอ้เอา นี่แหละใส่ประกอบพร้อมมื้อนี้โอ้ยเอา เทลงก่อนบัดนี้ถาดเก่าถาดเกเฮาตั้งแต่เริ่มช่องมาเลยครับนี่ อืม อ่ามาสดๆม่วนผัก นำกันเด้อบัดนี้ครับมา มากันแล้วครับเอากราบสวัสดีก่อนเนาะบ่ได้ท่านได้สวัสดีเลยครับผมนะนี่พบกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL ครับผมมื้อนี้ก็แซ่บๆเลยครับก่อนหน้านี้ที่เห็นไปเนาะ นี่ก็ตำบักหุ่งตำลาวธรรมดาเฮานี่ล่ะ ใส่ปลาแดกเข้มข้นมากเลยนะครับเนาะ นี่ใส่ประกอบ กอกอันนี้บะเงกนะครับอันนี้ประกอบ <laughs> เอามาสดน้ำเปิด เปิดต้มกันก่อนนี่ โอ้ เขือลื่น อืม นำด้วยบัวแดง กรอบๆด้วยพี่น้อง มีนมเส้นไหมโอ้ขี่รถมาหอดบ้านแล้วลืมซื้อนมเส้น อืม เนื้อตำหมกมุ่งคักเหมือนกัน แน่ไม่ค่อยเห็นชัดพี่น้องนี่ อืม น้ำไหลย้อยๆอยู่ กรอบอย่างคักเลย กรอบบ่มีทิฏฐิ มาเด้อมาเด้อครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม อืม ผมบ่ค่อยถนัดใส่มือนะ ให้มันลงไปในหลอด หลอดเนี่ย หลอดดูดดูดหลอด อืม โอ้ นัวครับนัวเนี่ย นี่เพิ่นมาขายกำละสิบบาทนะครับนะ เอามาสามกำ อืม มันคือซะออกสิเหรอ มันจะพากรอบๆเลย จะเวียนเปลือกผักเน่านี่แหละไม่กรอบหรอก อู้ดังแอ๊กเลยว่ะ โอ้ฉ่ำชื่นชื่นฉ่ำ ชุ่มฉ่ำฉ่ำชุ่มมาก ต้องกลมกล่อมสักหน่อย โอ้ ตอนคุงใส่น้อยหนึ่งครับไม่ได้เน้นตอนคุงนะ ที่แรกก็ได้ เน้นสายบัวอะไรกว่า โอ้ โอ้โห ไหลหาดข้างหมดเหรอ กรอบบ่พี่น้อง อือหือ ดื่มมาเช็ดชูมา ขอส่วนหน่อยนะ กินแบบเคี้ยวนี่จะได้ผิวขาวพี่น้อง เป็นว่านะ โอ้ กินกับหอยปังคลิปที่แล้ว อุ้ยมันเข้ากันคักขนาดเลย อืม นี่แก นะ สุภาพสุภาพบ่มีหรอกเด้อ ความสุภาพ ไม่อยากเก็บไว้ก่อน สวบกันตอนนี้ ม่วนม่วนม่วน อ่า โอ้โหตอนมะนาว ยำถึงตอนมะนาว ขมปึดเลย โอ้โห น้ำมูกน้ำตาเริ่มมาแล้ว โอ้ แซ่บ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเผ็ดสะใจนะพี่น้อง และ กินแล้วว่าต้องมาใส่นะครับ กินแล้วนั่งเล่นทางน้ำเลย สบาย จัดแบบโทรศัพท์ไว้ได้หลายแบบนี้ นั่งเผาทุห้องน้ำรถ จองมังเสียติดป้ายไว้ อืม อู้มันชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไม่ดีเลยพี่น้องมึง อ้าวเพื่อนเอาให้มันพัก บัวแดงนี่เบิดซะเนาะ พอดีล่ะ อิ่มพอดี ว่าไป อืม โอ้ ยำจนไม่ให้แคลเลยบัดเนี่ย มันมืดเลยพี่น้องฝากก่อน ไม่ได้เปิดไฟไว้ด้วยนี่ อืม อืม ย้อย โอ้ ปลูกได้เลยเนี่ยปลูกได้เลยเนี่ย โอ้ยปลูกเนี่ย ใส่ผิดลาย อืม วัยรุ่นกำลังไล่เกียร์ ไข่ปลาข้าวเวีย โอ้ สมจีดเลย อ่ะ ก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเนาะ เป็นกำลังใจช่องผมนั่งนะพี่น้องนะ อืม แต่ประมาณนี้แหละมาแซ่บๆนัวๆน้ำกันครับคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเราชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มือกับเปลี่ยน อืม ดอกจุดท้าย